ชุดนี้ละกัน อุ้ย เหมือนจะสวยอะแต่ว่าใส่ไปแล้วอะอันนี้ละกัน โอ้ยขนมันเยอะไปอะ โอ๊ยหามาทั้งคืนแล้วเนี่ยยังไม่ได้ชุดเลยมันจะต้องไปงานแล้วเนี่ยสีอะไรดีอะ
หาอะไรอยู่จ๊ะ
ก็หาชุดไปงานนะสิ
เลือกสีไม่ถูกเหรอ
ใช่อะสิ
ลองสีฟ้าก่อนสิ
สีฟ้ามันก็น่ารักแหละแต่แพนด้าแบบเนี้ยจะไหวหรอ
แพนด้าน่ารักที่สุดแล้ว
น่ารักยังไงอะสภาพเนี้ยหรอ
หมอหมายถึงสีฟ้าแพนด้าของนี่เอสกี้แพนด้าแท่งนี้
แพนด้าน่ารักจริงๆด้วยอ่ะ อืม อร่อยมากแต่หนูอ่ะ
ไม่ต้องกังวล แท่งเนี้ยเขาได้เครื่องหมายทางเลือกสุขภาพด้วยนะ
อุ้ยน่ารักอ่ะเอ๊ะแล้วน้าเป็นใครเนี่ย
จริงๆแล้วนาก็คือหมอแปงแม่มวก
โห แม่นมาก
แพนด้าน่ารักแล้ว แล้วหมอแปนน่ารักมุ้ยอ่ะ
หมอแปนก็น่ารักนะแต่ไม่น่ารักเท่าแท่งนี้อ่ะ อืม เอสกี้แพนด้าอร่อยมากน่ารักอ่ะ
หมออยากเป็นแพนด้า